นะ โอเคครับตอนนี้เราก็ ตั้งแรงอัดไว้หกสิบไม่ตกนะครับ ประมาณสิบห้านาทีแล้ว ไม่ตกนะครับโอเค ไม่ตกใช่ไหมก็จะแวคคัมนะครับ เสียงแวคคัมนะครับ ต่อที่ท่อ ดูดแรงดันนะครับแวคคัมนะครับ ใส่สายสีแดงครับเปิดนะครับ เปิดเอาลมที่เราอัดไว้ออกนะครับ ก็เดี๋ยวแวคคัมสัก สามสิบนาทีนะครับของตู้เย็นเล็ก สามสิบนาทีก็พอแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ไม่มี ผมก็ต่อนี่นะครับสีเหลืองไว้ เติมยาจะได้ไม่ต้องไล่อากาศนะครับ จะไม่ให้อากาศเข้าไปในระบบความเย็นนะครับ โอเคมานี่ละ ไปยังเอามาใกล้ ย้อนแสงมาเลย อ่าครับตอนนี้เราก็ อ่าต้นไม้ก็แวคคัมอ่ะ ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับ ปิดเกณฑ์นะครับยานะครับ ปิดสีแดงนะครับ ถอดปลั๊กแวคคัมนะครับ อืม เปิดน้ำถังน้ำยานะครับอ่ะใช่ไหมนี้อันนี้
ปิดฟังไฮ
อ่าปิดฝั่งไฮนะครับอืม ปล่อยน้ำยาเข้าระบบนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ สาม ซี เอ ใช้หน่อยเดียวนะครับ เพราะในถังเราก็มีหน่อยเดียวอยู่แล้ว ไม่เยอะครับไม่เยอะหน่อยเดียวเสียบปลั๊ก กิ๊บแอมเลย กระแสนะครับ เติมนิดก่อนนะครับไม่ต้องเติมเยอะ จับ สีดำนี่ก็ได้ เดี๋ยวใช่ป่ะจ้ะ ตัวนี้ อ๋อสีดำสีดำ สีดำหรือสีส้มนี่ก็ได้ โอเคเสียบปลั๊กนะครับ อืม โอเคสตาร์ทขึ้นที่ ประมาณไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ เอ้ยสตาร์ทไม่เกิน ห้า แอมป์ อืมอ่ะนี่ นี่ run เครื่องนะครับดูดน้ำยานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ อืม อืม น้ำยา ตอนนี้กระแสอ่ะใช่ไหมไทยนี่ ตรงนี้ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ อืม ตอนนี้น้ำยาน้อยอยู่นะครับเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ อืม ให้มันดูดแล้วเหลือประมาณสิบสองนะครับ อืมลองดูกัน ดูซิกระแสน่าอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ อืม ค่อยๆเติมนะครับ ดูสินะครับ หนึ่ง ประมาณสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ อืม โอเค ตอนนี้กระแสอยู่ที่ไหน ศูนย์จุดสามห้า นะครับ จับดูท่อ อ่าท่อไฮนะครับว่าร้อนหรือเปล่านะครับตอนนี้ท่อไฮท่อโลนี่ฮะ ท่อไฮต้องร้อนนะครับท่อโลต้องไม่ร้อนนะครับ นี้ cap stand นะครับ ไอ strainer นะ strainer ต้องอุ่นนะครับตัวนี้ strainer ของตู้เย็นต้องอุ่นนะครับ โอเค นี่ก็ น้ำยาก็โอเคแล้วนะครับประมาณนี้ โอเค เอาฝาปิดอยู่ไหนนะ อ๋อฝาปิดนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ดูความเย็นอยู่ดูความเย็นสักพักกันนะ เกน้ำเงินเกตโลแล้วครับ โอเค ก็ ใส่วาล์วสอนไว้นะครับปิดจุกปิดฝาวาล์วต้องมียางนะครับสีดำ กัน น้ำยาซึมนะครับโอเค ก็ใส่ให้ลูกค้าเลยหรือว่าจะเชื่อมปิดก็ได้แต่ให้มาใส่ไว้แล้วกันครับ เผื่ออนาคตขาดจะได้ เติมได้เลยนะครับ แสตัวนี้อยู่ที่อะไรใช่ไหม สามจุดสาม สามจุดสอง ดูความเย็นด้านหน้า ข้างตู้เย็นต้องร้อนนะครับด้านข้าง ข้างซ้ายข้างขวาต้องร้อนมีความร้อนนะครับ โอเค
ปรับความเย็นยัง
อืมฝาแล้วพี่ครับ ความเย็นก็เริ่มเริ่ม เริ่มจะมีความเย็นขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับเย็น สักพักนะครับ อ่ะประมาณนี้ละ กี่นาทีแล้วใช่ไหม โอเคครับใช่ไหมพอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นประตูเดียวนะครับ อาการไม่เย็นนะครับ คอมทำงานแล้วไม่เย็นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการที่ ซ่อมแซมหรือทำให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ